วัวที่โรงเรียนหน้าตาแบบนี้เหรอโอ้สีไวโอลินสไลด์อนาคตเลยโอ้เสร็บไม่โดนสักลูกจุ๊กโอ้ยจุกไม่เล่าผมมีกล้องมทไอ่ะแต่ไม่มีเมมโมรีดแต่ไม่เยอะจังเลยใกล้มืดละใกล้มื่อไรตอนยุบปลาคางตอนยุบไปหน่อยไงใกล้แล้วเสียงกระดิ่งเหรอถ้ามาขายติมบอก ตาใครมืดแล้วอะไรหล่อจังเลยอ้าวสว่างเลยแจ๊จังเลยเรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้นี่ใช่แม่วตันี้ก็ไ้แล้วกลับบ้านมาแลไม่ได้ตากอยู่ที่นี่ได้หรอพี่แ้๊อะไรเหรอบอกออกไปกำลังเยอะเกินและเกินน่าจะยันหล่นอะไรสลายสายฟ้าพี่แจ๊เอาเข้าไปเยอะแล้วนะเยอะแล้ว เฮ้ยบอกนะว่าเยอะยังยังครจะมาช่วยเธอได้ฉันทำไมอุ๊ยตายแล้วล่ะถวยเลยอะมึนต๊บเห็นดาวเลยตืบเอกกระเด็นเลยเห็นไหมถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับลากมะม่วงเธอไปเกิดใหม่ไปไปไปเฮ้ยสโค ไม่ชอบชน,นีอูซโกโไปคุยกับรากมะม่วงออะไรออะโอ้โยโดนอะไรดูไม่ทันอ้หรือว่าไอปวดท้องอ <c oughs> ถึงเวลาที่ไอ้ย้อยต้องเก็บฉากรึ<ะ>เฮ้ยไปคุยกับรากมะม่วงอ,อย่างนี้ต้องให้กินยำไีนเรียกมาที่บ้านไม่ได้ติดเน็ตเหรอ จนละสิส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วงอุ๊ยแม่ร่วงว้ามีสวนปลูกผักสดๆอยู่มากมายเลยนะครับอาหารทะเลดีๆก็มีอยู่เยอะแยะผมชอบมากเลยครับข่าวหน้าเข็งก,กระตูนบอมาสิครับอย่าดูผู้หญิงแก้ผ้าผมหืน่น บหัวเป็นมงคลกกบชีวิตเหลือเกิน<ะ>อยากจะถามว่าทําไมเธอถึงวาดรูปได้หว่วยสนิทสิทธายหน้าอย่างนี้เอ๊ะสิฮะฉันไม่ใช่เล็กคาราบาวจะเอาที่<อ>ไห<ป>นอชอเลือดก็ก็คืก็คือก็น่ลออกได้เหลือภายในปอกเจ้านั่นน่ะกลินอยากหมาเน่าทนหน่อยกลินนะ่นอะเหมือนจริงหมาเน่าตายกี่ตัวเนี่ยนี่ ทำไมแต่ตัวแบบนี้จะไปเดินแฟชั่นเลยคือนอกจากนี้มีพวกมากเข้าไว้ย่อมดีกว่าสิไปเก่งก,กาลเลยสิวะไม่ว,ว,ว่าจะแม่งกินฟันสิตรีกิโลลุที่ปฏิญาณในใจไว้แบบนั้นพวกเขาลงรักนัสมิขนาดนั้นเลยนี่นาน,ำนา้ำเน่าใครพูดวะขอรักเพียงคนเดียวน,ำนว้ำเน่ารักเธอห,หลเกินยากบรรยายขนาดนั้มิขอแลวก็ยินดีทำทุกอย่างเลย แบบตอนเต้นฟกดานแล้วนะกุมมือเขาก็ใจเต้นตุ๊กตาไปเป็นสัมแล้วเขาเลยเป็นกลุม่มเลยใช่ไหมไอะยิ่ยยง,ยยยงขอโทษเขาไม่พูดแล้วตัวเอง,ไ,งอไม่จริงนะเสียชีพจะเสียสัตว์เสียเข็มขัดต้องไม่เสียกังเกงโตเข็มขัดหายนี่ได้ยังไงกันอ้าวเป็นอะไรไปเหรออ๋อมาซุมิไม่สบายตรงไหนเหรอไงมายืนคอตกอยู่ในที่แบบนี้นะเออคือว่าทำการบ้านแล้วหรือยังอะฮะอย่าลืมแปลงฟันนะจ๊ะ รงไปวดด้วยล่ะพูดอะไรของนายอะไปไงเสียวเอีทรมารโดนโจะงว้วกเสียดหสิ้า่ยายไ้ยวไปจนนึว่าไ้งนี้ไจริงๆถึงนแล้วว่ะเอวอล์กเลยเนี่ยอ้โนึกไปนึกต่อไป นี่มาอะไรกันนึกนึกว้าถึงแล้ว้นี่ลงแบบแท่ๆอะไรกันแค่หมโมจะยืนนึกนึกตั้งนานน่ะโอ้โหให้โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่วยขอบ oh. ใจกูช่วยขีโยชี้ไปไปเลยไปช่วนจับเร็วเร็วเฮ้ยมางไงอ่ะไม่อยากเช uh. inter pues> ื่อเลยไปแล้วเด้อไปไม่ออกเหรอเดี๋ยวหน้ามืดอุ้ยเปียกเลยคือว่าเสื้อเปียกครับได้สุดคุณอยู่หรือเปล่าคะอยู่หรอก ็ตัวกันไหมเซฟมันยังไงกันล่ะเนี่ยสทางจะร้ายแรงด้วยสินะก็นั่นแหละแล้วแล้วเอาไงดีอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกหงุดนงดขึ้นมายังบอกไม่หูพูดยาวจังจริงอยู่ที่จารย์ชอบกีฬาบาสแต่ว่าหัวใจรักบาสเกตบอลนะครับคนเดียวสิบบรรทัดไงงั้นน่ะ <LY humming> อ๋อเฮ้ยขอโทษนะขอโทษตั่ัวใหญ่ใหญ่ไปแล้วเราเลยอ่ะฮ้ฮะเอาออม่ได้คูนี่ไปเกลียดคุณเพราะเรื่องแค่นั้นแน่โอ้เงียบเลยรูปเป็นก็หมาเขาจะต้องรู้แน่นอนครับไหนอ๋อต้องเล่นหัวกลับไปเถอะครับเอาเล่นหัวแล้วเงียบเหรอเออขังอมีแบบนั้นไงล่ะคือแบบนั้นน่ะหนูกหูน่ะฉันรู้อยู่แล้วว่าต้องรูปหัวเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมยังไไ่ทุกคนจะค่อยๆทานนะครับเดี๋ยวเอามาเสิร์ฟให้เรื่อยๆไม่มีหยุดเลยดีไหมล่ะครับวุกมารานัของมาครับสวัสดีครับอมาดดนกันอดนอะไรเหรอครับโดวนจักรยานนะสิคิดว่าปั่นแปรเอ๋อนายไปเรียนวิธียืนโยกปัตมาแล้วอ่ะเนี่ยโอ้โหไเฮ้ยไม่มีทาง 여기가 동참아 동참아 동